สวัสดีค่ะกับรายการคุณฟ้า Channel นะคะ วันนี้มีเพื่อนมาร่วมเล่นด้วยสองคนค่ะ ไหนแนะนำตัวหน่อย อ้าวอ่างั้นขอเริ่มเกมเลยแล้วกันนะ ดูกันกับเกม The House สอง เปลี่ยนบรรยากาศ
มาเขากลัว
ไม่เป็นไรหรอกนะ เบาเสียงหน่อยดีกว่า
เฮ้ยเขาขอเข้าบ้านได้มั้ย
อ่าอ่าอ่า เอาไป
เอาแล้ว
เฮ้ยเขากลัว
อ๋อเอ็งบอกว่าด่านแรกไม่น่ากลัวไม่ใช่ไง
เขากลัวตอนที่มันบ้านมัน
ตอนจบอ่ะ
เออ เฮ้ยมันต้องกดตรงนี้ก่อน
อ่าอ่ากดกด
แล้วก็กดรูป
ต้องอ่านกระดาษก่อน อ่า
ไอ้
แล้วก็รูปนี้ก็เด็กนี่ไม่น่าจะเกิดมาเป็นคนได้นะ
บ้างี้
ฟังก็ไม่พูด
ก็เขาเป็นแค่ตัวละครที่เรา
เรื่องอะไร
อาจจะมี
มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเป็นไง
<laughs> เพื่อนกลัวใหญ่เลย
เอ็งอัดเกมอยู่ไหมเนี่ย
อัดอยู่อัดอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ต้องเอาลง
ว่า
มาแล้ว หลับตาหลับตาหลับตาเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ห้ามหลับห้ามหลับ
ลองดูต่อ
ลืมตานิดเดียว
กลัวแล้ว
ต้องดูไม่คนหลับห้ามกลัว <laughs> ไม่กลัวมาก ตกใจ
มา
ทิ้งกระดาษไว้แล้วเนี่ย
กระดาษกระดาษกระดาษ
คนเล่นหัวใจจะวาย
กระดาษทิ้งดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเสียงก่อนเสียงดังเกินเสียงดังเกินเดี๋ยวตกใจ
ได้กระดาษ
กระดาษก็เปลี่ยนวันที่ไปแล้วบอกว่า
ไม่อยากเล่นดัง
เออบลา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 ไปนะ หลับหลับไปหลับ
กดที่กระดาษดิ
ผ่านไปแล้ว
หมดยังวะเนี่ย
ยัง
กระดาษอันใหญ่ๆอะกด
หมดเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว จบแล้วเย้ผ่านด่านหนึ่งแล้ว
ชี้หน่อย
โอ้ผ่านแค่นี้
ด่านสองเกลียดด่านตุ๊กตาที่สุดแล้วเกลียดด่านเด็กผู้หญิงอะ
เออ
กลัวน่ากลัว
โอ้ยที่มันแบบ
กระดาษที่ต้องกด
แบบ
คัมภีร์พระอัมไบเบิล ต้องกดด้วยต้อง
ความดี แล้วเมื่อไหร่จะนำ
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาแล้วจะลองมาลองมา
มาแล้ว
นี่
อ่าคัมภีร์ไป ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำงานต้องมาก่อน
ต่อ
มาแล้วเลือดคุณการให้ให้คุณเล่นต่อ
เป็น
ชึบ
การ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วกดไบเบิลปึ๊กปึ๊กกดเปิดนี่ มาแล้ว จะผ่านด่านแล้ว
อย่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นเงาลางๆค่ะ
ตอนนี้มาแล้ว จบแล้วครับผ่านไปอีกด่านหนึ่งด่านนี้แหละ เกลียดสุดๆ
เออเกลียดด่านนี้ก็ไม่อยาก
ด่านนี้
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อท่านผู้ชม
ใช่ด่านนั้นใช่ด่านไหมใช่ด่านนั้นไหมที่มันวุบแล้วก็มาอีกอะ
เอออันนี้แหละ ด่านนี้ไม่ได้เพื่อท่านผู้ชมเราต้องยอม ต้องยอมก็อย่ามองมันก็ได้เพื่อท่านผู้ชม นานๆทีจะเล่น
พูดอะไร
มาแล้วมาแล้ว เออพอดีนะตื้อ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  นี่คือเกรียนตีบัตรเกรียน
เกลียดดีกว่า
เกรียนตีบัตรเรียนจบ
ไม่
แปลว่าเริ่มมาแล้วถ้ามีเสียงดัง
มันจะจบยังไงด่านนี้
ตอนนี้ก็จบแล้วมันก็โผล่มาอีก มันไม่อยากมองแล้วอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องทนไม่งั้นเล่นไม่จบ
เออ
<laughs> หลีตาสุดชีวิตเลยเนี่ย
เออ แต่เกมก็ยังอยู่เพราะอะไร
มาแล้ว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 
เกม
อันสุดท้ายหลับตา
ไม่ทันอะไร
ยัง อย่าไปหลอกเซนสิ
แล้ว คุณจะเป็น
อ่าฮะกลัวไม่ได้อีกแค่สองด่านต้องสู้ เพื่อชีวิตมาละมาละมาละเล่นกับฉัน
อะไรมา
มาละมาละ
เล่นกับฉัน ต้องมอง
คุย เล่นเกินพอแล้วพอแล้วไม่ได้ออกซื้อออกซื้อ สิ่งมีชีวิตที่ ล่องลอยอยู่ในอากาศ เรียกว่าอะไรวะ
พลังงานบางอย่าง
แถวนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้นี่
มาแล้วเหรอ
นี่คือแบบนี่คือผู้หญิงแล้วนี่มันคือใครมันหันหลังเพื่ออะไรอ่ะ มาละ มาละมาแล้วมาแล้วปิดปิดปิด อย่าเพิ พิ่งอย่าเพิ่งลืม ค่ะแม่
แต่มึงถามหนูว่า สองคนที่กินหมี่ขาวหรือเหลือง
ใครอ่ะ
ไปแล้วหันมาได้เลย ด่านนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ด่านนี้แค่ด่านคนมา อืมมองเลยปะล่ะหลับตาปีอ่ะไม่ได้มองอะไรเลยอ่ะอ่ะ
เนี่ยกดให้ขับเอง
เมื่อกี้ไม่ได้มองอะไรเลย
รหัสอะไร
รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าสี่เจ็ด
มันจด
หนึ่งเก้าสี่เจ็ดอ่ะ ตอนจบนี่ง่ายสุดอะพอรู้รหัสแล้วอะ เล่นไปกี่รอบก็ไม่รู้ไม่อยากบอกคนอื่นไม่ได้
เฮ้ย ข้าวกลางวันกินอะไร
เข้ากลางวัน
มี
กินไข่นกกระทาดีกว่า
ข้าว
มีเหลืองดีกว่า
เฮ้ยน้ำเงินจะช็อต ฮะ
ตกใจ
เขาไม่พากนะครับ
เอ้ากำลังกินขนมอยู่ อร่อยใช้ได้ เอ้าทำไมไงมันต้องมีกุญแจดิ
เขากลัว
บอกกลัวไม่พูดในไมค์ด้วยนะ กลัวจริงๆหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วมาแล้วจะเสร็จแล้ว
ยายมาแล้ว
เดี๋ยวหายไปแล้ว
จะไปทำรายงานเลย ไม่หันอะไร
ไอ้หมอนมันทำรายงาน
ทำเรื่อง
มันทำไม่
ไม่บอกด้วย ตอนนั้นมันยัง
หายไปแล้ว มานะ เอาเลยนะลูกนี้ไม่ชอบมากที่สุดเลย
ทำไม
ไม่ใช่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง แต่ก็ไม่ชอบเหมือนกันนั่นเลยนะ
ดูอยู่เต็มตา
หัวใจเต้นตุบตับตุบตับ การเล่นแทนเถอะ
ไม่ เล่นอีกมันอะไรจะโผล่มาละ
แล้วมันจะเห็นในคอมที่เราอัดปะ
เห็นนะ คุณท่านพิธีกรใหม่ยังไม่เคยอ่าน
อะไร
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ผ่านละ ด่านสุดท้ายเนี่ยแหละ
The Safe Room
ด่านสุดท้ายนี่จะขอปิดตาสักหน่อยนะ
เอาเลยเอาเลยมาทำ
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะขอแบบเป็นแรงใจให้แก่คุณกัน
เฮ้ยเขาขอรหัสดิ
อ่ะคนเราคนละสอง
หนึ่งอ่ะกัน
เก้า
เก้า
เขาขอสี่กับเจ็ด
อ่ะอ่ะอ่ะคุณเซนเลยอ่ะ เราจะมาดูกันนะครับว่าพลังงานมันจะมีอะไรอยู่ในนี้ ขอทุกท่านโปรดทราบขอทุกท่านโปรดทราบขณะนี้มีพลังงานวิญญาณบางอย่างซ่อนอยู่แล้วขอเชิญคุณริวเข้ามาทุยไม่ใช่ละ ไหนวะ ตรงไหนก็ได้
เอามาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้จบก่อนเล่นให้จบก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวแล้วค่อยไปรับประเดรับประเดรับประทาน
ทำไมทำไม
เสียงคล้ายๆเสียงเดิมอะ มาแล้วมาแล้ว ท่านผู้ชมต้องดูให้จบนะฟังดีๆดูเต็มจอด้วยเพื่อพวกเรา แล้วมันก็ ตอนนี้มันได้โผล่ขึ้นมาแล้ว เราก็จะทำการปิดถุยยังไม่ได้ยังไม่ได้ต้องรอเพื่อท่านผู้ชม จะอัพแบบเป็น สี่มิติเลยดีไหม ไม่ดีดีกว่า อ่าจบเร็วๆสิ
ทำไมไม่จบนาทีอะ มาเร็ว เลิกเล่นก่อนเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแป๊บนึง จบแล้วค่ะแล้วก็จบกันไปกับเกม The House แล้วค่ะนี่
โอ้
ทีนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็มียศไลค์ให้ไลค์ด้วยนะมีเกมให้ไลค์ The House กันด้วยเผื่อเขาจะมี The House สามออกมาก็ช่วยกันไลค์หน่อยละกัน ก็อยากถ้าอยากเล่นลองให้ของที่มันน่ากลัวกว่านี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ